ม้วนอยู่หนูมาเนี่ย
นี่ ใช่นิดนึงแล้วก็ดันมาตรงๆ
อ๋อ ดูเหรอลูก
ไม่กลม
หนูอ่าน
อันนี้หลบไปมันชนกัน อันนี้หลบไปเดี๋ยวมันชนกัน
ทำสองมือหรือต้องชอบแผ่นนี้ก่อน นี่แม่แผ่น
หนุ่มหล่อประจำวันนี้นะครับ หล่อที่สุดเท่าที่หาได้แล้ววันนี้ได้แค่นี้แหละ
ทำเองกินเอง
ถ้าไม่อร่อยห้ามโทษลุง
อันนี้แล้วก็ แผ่นนี้
นั่นแหละงัดเลย
มันไม่ม้วนนะ
มันไม่สวยไม่เป็นไรแต่ว่าหน้าหล่อแฟนสวยด้วย
แม่ครับ
เอาเหรอนึกว่ามากับแฟน
อุ๊ยแล้วค่ะ อัน
เฮ้ยโอ้โห เละเลยนะครับ ให้อภัย เอาอันนั้นนะตัก
เดี๋ยวมาทำให้
อันนี้แม่นะครับไม่ใช่แฟนนะครับ ชื่ออะไรครับ
อิงเจสครับ
กิ่งเพชร
อิงเจสครับ
อะไรนะ
อิงเจสค่ะ อิงเจส
อิงเจสโอ้เปิดร้านอิงเจส
<laughs>
นึกว่ากิ่งเพชรนึกว่าเป็นลิเก เปิดร้านอยู่ที่ไหนครับ
เปล่าค่ะไม่ได้เปิด
เอาเหรอชื่ออิงเจสน่าจะเปิดร้านอิงเจส
ค่ะ แต่ก่อนจะเป็นลูกสาวใช่ไหมคะทำอ่ะ
ไม่ใช่
เหมือนเด็กผู้หญิง
ไม่ใช่ลูกจ้าง
เหรอ
ขาวๆใช่ไหมขี้เหร่ขี้เหร่ใช่ไหมครับ เขาแสดงว่าอิงเจสเคยมาแล้วนี่
มาทีไรก็จะร้องมาตรงนี้แหละค่ะ
เหรอ แล้วตกลงให้แม่ทำ ยืนดูแม่ทำเอาเปรียบแม่นะนี่ไม่ต้องกินเลยให้แม่กินคนเดียว
ร้อนซอสอะไรใส่คะ